ไปนะ
อันนั้นคนนี้ไว้ก่อน
เออ
พี่พีผมยุ่ง
ไม่เขานวดหัวให้หนูอยู่อ่ะ ดีไหมคะ
อืม
ดีไหม เป็นซานตาคลอสเหรอวันนี้น่ารักไหม
รักหนูอะดิ
ฮะ
รักหนูอะดิ ใช่ไหม ใช่ไหม
อะไรนะ
หนูแบลไง
แบ
รักหนูอะดิตรงเป๊กอะดิ
ล แบล
พี่เก่งคะ
ค่ะ
ผู้ชายเขาแบบหนูแบบ
ผู้ชายทำไมนะคะ
เสื้อไม่ได้ติดกระดุมอะไรติดกระดุมนะ
ผู้ชายทำไมคะ
ผู้ชายรัก
ทราบค่ะ
<laughs>
ผู้ชายเขาคลั่งหนูอะ
ครับอ่ะครับครับตรงนี้ครับตรงนี้
อะไร
ครับตรงนี้
ยังไม่โซบแป๊บหนึ่งจะเป็นช่างโอ้โหนี่ก็มาถึงก็ให้อ้อนเลยมางานการไม่ต้องทำทำมาหากินไม่ต้องทำแล้ว
คุณพีทระวังละอองไข่มุกนิดนึงนะคะ
แค่นั้นแหละครับใจใจ
พี่เก่งเอาหน้าเหรอคะ
อ๋อใส่ผิดว่ะ
เอาเสร็จเก็บเครื่องได้เลยอ่ะนี่อ่ะคืนจ้ะเสร็จจ้ะ
อืม ใส่ผิดข้างให้เขา อุ้ย
จุ่มเอ้ย
อ๋อไม่เป็นไร
พี่พีทผมหนูยุ่งหมดแล้ว
อุ้ย
จริงๆเรื่องมันใกล้จะใหญ่โตละ
รู้รู้ละ
ไอ้ไอ้โตไอ้เตอ
ตอนนี้อีกนิดหนึ่ง
ทางนี้ดีไหม
หึ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ลุงลังเกะกะ
<laughs>
หัวเราะไปเรื่อยไปเปื่อยอยู่นะ
ผมทำงานช่าง วันหลังเอากันดั้มมาให้หนูต่อดีกว่า
พักค่ะ สอง
แล้วมีมู่หลานนะครับ
ไม่ขายเนอะ
ไม่ขาย อุ้ย พัดมันหลุดอ่ะ
พี่จุ๋มพี่เกะพี่พีทำของพี่จุ๋มพังซื้อคืนเลยค่ะพี่จุ๋มบอก
น้องไม่มีแรงน้องยังไม่ได้กินข้าว
อันนั้นตัวเองละ ห้า
เอาขนมมากินกันด้วย
เรามีอะไรไม่มีไข่ตุ๋นพี่พีทเอาไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่รู้ครับ
ไข่ตุ๋นนี่เก่งเธอ
ไข่ตุ๋นเหรอไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาในตู้นี้ก็ได้ครับ
เออดึงขึ้นได้แล้ว
ไอ้นี่นมเปรี้ยวน่าจะหมดอายุไปแล้วอ่ะของผมใช่ไหม
คุณพีทรับชาไหมคะ
ครับ
แหมดูแลดุจเทพบุตร
เฮ้ยเอาอันนี้ก็ได้ครับอันไหนนมอ่ะ
อ๋อ
เทพธิดาซาตาน
แล้วคราวที่แล้วเราสั่งมา